คือปัญหาที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องพุทธได้มุสลิมไม่ได้หรือศาสนาอื่นไม่ได้เนี่ย ที่มีข้อถกเถียงแบบนี้อยู่เพราะเราไม่เปลี่ยนโครงสร้างให้เป็นรัฐโลกวิสัย <laughs> เพราะตราบใดที่โครงสร้างที่ศาสนาไม่แยกจากรัฐเนี่ยมันก็จะมีการเถียงแบบนี้ตลอดและคราวนี้เนี่ยนักการเมืองก็ต้องหาเสียงจากกลุ่มศาสนาต่างๆมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทีนี้นักการเมืองหาเสียงกับกลุ่มศาสนาต่างๆเนี่ยมันก็จะบางทีไปขัดกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งประวัติศาสตร์มันมีมาแล้ว ก็คือหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475เนี่ยคณะราษฎร เปลี่ยนระบบการปกครองของคณะสงฆ์ใหม่จากมหาเถรสมาคมมาเป็นระบบสังฆสภาฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาไม่พอใจเห็นไหม <laughs> พอเขารัฐประหาร 2500 เนี่ยสฤษดิ์ขึ้นมาเนี่ยเขาถึงยกเลิกโครงสร้างที่คณะราษฎรสร้างไว้อะมาเป็นมหาเถรสมาคมแบบเดิมเพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาคุมคณะสงฆ์ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นักการเมืองจะไปแย่งศาสนา มาคุมศาสนาแข่งกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเป็นไปไม่ได้คุณทักษิณทำมาแล้วเรื่อง ให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติแต่งตั้งประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชคือเจ้าคุณวัดสมเด็จวัดสะเกศ นะครับมันก็มีปัญหาแล้วก็ธรรมกายถูกมองว่าเข้าข้างเพื่อไทยแล้วชะตากรรมก็เป็นยังไงเพราะฉะนั้น ไม่ถกกันเรื่องปัญหาโครงสร้างเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้เหมือนกับคุณไม่ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไม่แก้ไขยกเลิกมาตรา 112 เนี่ยคุณจะพูดถึงประชาธิปไตยสมัยใหม่ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่แก้ปัญหาโครงสร้างให้มันเป็นรัฐโลกวิสัยจริงๆเนี่ย ศาสนาต่างๆก็จะเข้าหานักการเมืองนักการเมืองก็จะหาเสียงกับศาสนา ส่วนฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็จะกุมอำนาจในการควบคุมศาสนาเอาไว้ผูกขาดเอาไว้ในเรื่องการตั้งยศเรื่องอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ย มันแก้ไม่ตกผมคิดว่าแก้ไม่ตกถ้าไม่พูดเรื่องแก้ปฏิรูปโครงสร้างกัน